เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นี่นะครับผมซึ่งก็คือ add-on My Hero Academia นะครับผมนี่ครับผม ซึ่งนี่คือพวกชุดของผมก็ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับผมนั่นก็คือเวลาเราเข้าเกมนะครับผมมันก็จะมีหน้าให้เลือกระหว่างให้เราเป็นฮีโร่กับ villain นะครับผมก็ท่านก็สามารถเลือกได้ทั้งฮีโร่และ villain นะครับผมผมก็ชอบ villain มากกว่านะครับผม <laughs> ชอบทำลายมากกว่าครับ ของพวกฮีโร่นะครับผมนี่เห็นไหมชุดของ อ่า อ่าบาคุโกนะครับแล้วก็เดกุแล้วก็มีหลายชุดมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็แบบเป็นอะไรที่โคตรเท่มากเลยนะครับผม ก็เราก็มาดูในส่วนของพลังกันนะครับ ก็นี่ผมผมก็จะรีวิวพลังของ อ่าฮีโร่กับ villain ไม่หมดนะครับก็เป็นตัวอย่างให้คร่าวๆดูนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปลองเองนะครับผมว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับเออลืมไปลืมไปนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ทุกท่านจะใช้พลังอะไรกันนะครับผมก็ท่านอัพเลเวลก่อนนั่นก็คือวิธีการอัพนั่นก็คือเอ่อใช้เพชรนะครับผมนี่ในการอัพเลเวลนะครับผม ก็ท่านกดไปที่เพชรแล้วกดค้างเลยแล้วก็มันจะขึ้นที่เลเวลร้อยนะครับผมนี่ก็สามารถใช้พลังของฮีโร่กับ villain ได้เลยนะครับท่านผู้ชมผมก็ขอลองพลังของ เดกุก่อนก็เลยกันนะครับนี่ one for all นะครับผม นี่นะผมก็กดขาเอ้ยไม่ต้องกดค้างนะครับผมลืมไปก็วิธีการใช้นะครับผมนี่ท่านท่านผู้ชมจะเห็นช่องข้างๆขวาล่างใช่ไหมครับก็นี่นะครับผมซึ่งวิธีการเปลี่ยนท่านะครับผมก็ท่านกดคลิกไหนก็ได้ครับที่เป็นที่เป็นคลิกที่พื้นนะครับผม นี่นะครับผมมันก็จะเลื่อนท่าให้นะครับผมส่วนวิธีการใช้ท่านะครับผมให้ท่านกดค้างนะครับ ก็ผมขอใช้ดูนะครับผม นี่ นี่ของเดกุนะครับผมมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมก็ กดค้างไว้เรื่อยมันจะมันก็จะขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ซ้ายบนนะครับผมก็ที่ผมก็พูดสะดุดตุดติดหน่อยนะครับผมก็ <laughs> ไม่ได้ cast เกมมาหลายวันเลยนะครับผมก็ให้ท่านกดเรื่อยครับมันก็จะขึ้นไปเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เอ้ยกดผิดกดผิดเมื่อกี้ผมกดท่าเดี๋ยวนะขอเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับนี่โคตรเท่แล้วก็จะใช้ท่าดูนะท่านผู้ชม มานี่ไอ้พวกเชี่ย นี่นะครับผม นี่ วับ นี่เดี๋ยวพลังงานหมดส่วนวิธีการเติมพลังงานนะครับผมก็ท่านกดไปที่ diamond diamond เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมกดค้างนะครับเดี๋ยวขอใช้ท่าเดกุอีกท่าหนึ่งนะครับ นี่ชกชก เฮียซัดกันนัวซัดกันนัวมานะครับผมก็อันต่อไปก็เป็นของใครดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันนะครับมั้งผมก็ขอเลือกเป็นของโทโรโรกินะครับผมนี่ นะครับ เดี๋ยวขอเติมพลังงานให้เต็มก่อนแป๊บนึง ก็จะมีไฟและน้ำแข็งเอ้ยน้ำแข็งออกมานะผม ก็อย่าไปสนใจนะครับไอ้ที่กลางๆของวันฟอร์ของพระเอกนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้จนกว่าจะหายนะครับ แล้วก็จะมาสนใจนี่ผมเวลาเราใส่ของโทโรกินะครับผมมันก็จะมีข้างหนึ่งไฟข้างหนึ่งน้ำแข็งนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเท่มากขอใช้ท่าก่อน นี่ ท่านี้มันเป็นท่าน้ำแข็งใช่ไหม วับนี่ครับผมมันก็จะทำให้รอบๆข้างเป็นน้ำแข็งนะครับ พื้นเป็นน้ำแข็ง นี่ ก็เดี๋ยวขอเติมพลังงานก่อน โอเค นี่ ท่านี้ท่าอะไรวะ นี่น้ำแข็งงอกออกมานะท่านผู้ชม ก็ต่อมาก็เราก็จะรีวิวของ เอ่อใครดีนะครับ ของ ตัวร้ายอย่างวิลเลนตัวนี้ก็ได้ครับผมแต่ตัวที่มีมีมือมากๆผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ผมก็ดูผ่านๆนะครับผม นี่ จะใช้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอไปจับเพื่อนก่อนนะครับตัวนี้ skill นี้ นี่มันก็จะแบบ อ่าเสียหายนะครับผมกัดกร่อนนะครับนี่เห็นไหมกัดกร่อนพื้นด้วย พื้นก็จะหายไปนะครับ เอ้ยผมลืมไปผมเปลี่ยน skill แล้วเอ้ยช่างมันเลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เฉพาะพื้นหรือเปล่า หรือว่าคนด้วยไม่รู้ เดี๋ยวขออีกทีขออีกทีอันนี้พื้นด้วยโอ้ยอันนี้มันจะกว้างกว่าอันนี้มันจะกว้างกว่าอันเมื่อกี้นะผมพื้นในที่ราบครับแล้วก็อันที่สองมันแตกต่างกันที่ ความลึกนะครับผมนี่เห็นไหมก็ก็มีประมาณนี้นะผู้ชมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับผมก็ขอลาไปก่อนนะท่านผู้ชม บายไปละไอ้เหี้ยชุดชุดเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย ไปละ ไปลองกันนะครับ แอดออน บาย